สยบข่าวด้วยภาพนี้ ปุ๊กอาภัสราโพสต์ภาพคู่ป๊อกมากกี้หลังถูกโยง จู่ๆก็โดนโยงอีกแล้วกับข่าวเมาส์สามีฮิปฮอปซุกเมียน้อย ซึ่งคู่รักคู่นี้ป๊อกภัสรกรและมากกี้ราศีก็ถูกโยงจนได้ ในขณะที่ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแก้ข่าว พูดแต่อย่างใดท่ามกลางชาวเน็ตต่างสงสัย ตั้งหน้าตั้งตารอฟังคำตอบจากพวกเขา แต่สตอรี่อินสตาแกรมล่าสุดของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นคำตอบได้ดี แบบไม่ต้องชี้แจงอะไรเลย ว่าเป็นไปตามข่าวลือหรือไม่ พอทั้งคู่ได้พากันไปทานอาหารริมแม่น้ำพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อนพี่น้อง โดยไฮโซเซนได้โพสต์สตอรี่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้สาวมากกี้ อีกทั้งล่าสุดย้อนภาพความสุขของคนเป็นแม่ คุณแม่สวยระดับจักรวาล เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม อินสตาแกรมของแม่ปุ๊กอาภัสรา ย้อนโมเมนต์วันวิวาห์ของป๊อกภัสรกร จิราธิวัฒน์ลูกชายกับมากกี้ราศี นางเอกสาวลูกสะใภ้พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่า ลูกมีความสุข พ่อแม่มีความสุขยิ่งกว่าค่ะ ทั้งนี้แม่เหน่งอรศรีคุณแม่ของสาวมากกี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจสี่ดวงด้วย ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ทั้งส่งหัวใจและคอมเมนต์ติดตามครอบครัวมาตลอด อบอุ่นน่ารักมากๆ อาทิ ทุกคนก็มีความสุขด้วยค่ะ ครอบครัวที่น่ารักติดตามตลอดเลยค่ะ รักครอบครัวนี้มาก ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณอาภัสราด้วยนะครับ ลูกหลานคือพลังใจให้พ่อแม่เป็นต้น